เหี้ยอะไรล่ะไม่เคยเห็นคนพายเรือไอ้สัส ครับอยู่กับผมนะครับในช่องไอ้สัตว์และนี่คือช่องรวมนะนี่คือชาว HOKDO และผมอยู่กับเพื่อนผมนะครับไอ้โจ้แล้วก็ไอ้เติ้ล คือประเด็นพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันโกหกแห่งโลกนะครับเรียกว่าระดับโลกเลยก็ได้นะใช่ไหมโจ้
เหี้ยเมษาเมษาดังโง่ไอ้ควาย
<laughs> มันคือเมษาหน้าโง่
เออ
เอาแหละในคลิปวันนี้เราเอาเพื่ออะไร
ไอ้เหี้ยแล้วมันขี่เรือไอ้เหี้ยกูไปด้วย
เราจะปั่นประสาทเพื่อนเรานะครับที่ชื่อมินนะฮะ <laughs> ใช่ไหม
มิน
มึงมาสอนที่อะไรข้างหลังกูเนี่ย
ใช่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  เออ
อ่ะแล้วจะแกล้งยังไงแกล้งยังไงแกล้งให้มิน
รถรถ
เอาละ
ยังไงแกล้งยังไง
รถรถมึงพายดี
อ่าก็คือมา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 เข้าเข้าเรื่องเลยนะคือแผนเป็นอย่างนี้
ๆโอเค
คือผมเนี่ยกับเพื่อนนะตั้งใจว่าจะแกล้งไอ้มินด้วยการไปล่าม้านะครับเพื่อมาทำคอกม้าปลอมๆนะครับแล้วก็ทำการยิงเพื่อสร้างประเด็น แล้วทีนี้เนี่ยก็เราจะสร้างปัญหาคือให้โจ้เนี่ยไปปั่นไปป่วนนะฮะ เสร็จแล้วนะครับมินก็เป็นเพื่อนที่แบบดีใจดีที่สุดนะครับมันก็จะเคืองว่าแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมพี่ทะเลาะกันอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะอะไรประมาณนั้นเลยใช่ไหม
<laughs> จริงคือไอ้มีนอะคือมันแคร์เพื่อนสุดไง
นั่นแหละ นั่นแหละคือประเด็นก็จะคือไอ้มินก็จะแบบเออทุกทะเลาะกันทำไมอ่ะมันจะมีพระเอกโผล่มาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เรายิ้มอยู่ นี่มันอะไรกัน บัดซบนี่เราหยุดยิ้มไม่ได้
เออ
เอาแหละทีนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปล่าม้าก่อนไปกันเลยท่านโจ้
ไปเลยไอ้เค
น
ไอ้ตัวนี้กูห่วงมากกูบอกเลย
เฮ้ย
เอ้ามึงทำอะไรมากู
ำเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ตัวนี้กูห่วงนะ
ทำไมกูไม่ได้ตั้งใจกูกูลองเฉยๆไม่กูไม่ได้ตั้งใจแค่กูลองเฉยๆขอโทษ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 
ไอ้ กูห่วงนะกูห่วงนะ
กูว่า
เป็นไรวะเป็นไรวะ
จะแกล้งกันก็เป็นของจริงแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็น
เฮ้ยแต่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไอ้ตัวนี้กูห่วงนะเอ้า
อ่ะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึง
เอามึงเอา
เอ้า
เอา
ไอ้เหี้ยกูขอโทษ
เอา เอา เอา
เฮ้ย
ฟิล์มฟิล์มฟิล์มคือ
ไอ้กูกูขอโทษขอโทษขอโทษ เดี๋ยวกูไปหาใหม่
ไม่เว้ยไอ้เหี้ยมึงจะสิบตัวไม่คือมัน
กูไปหาใหม่เดี๋ยวกูไปหาใหม่ขอโทษขอโทษ
มันมันไม่เหมือนเดิมป่ะมึงคือคือมึงไอ้ที่มันของกูไหม มันของกู
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาเอาอาให้อา เดี๋ยวกูกูของให้ไอ้เหี้ยมึงมึงเอาปืนกูไปก็ได้นะอา
โอ้ไม่ไม่มึง
ไอ้เหี้ยมึงเอาปืนกูไปก็ได้
กูยิงหัวมันไอ้เหี้ย
โอ้ยเย้ย
เว้ย
ไอ้เหี้ยเกิดอย่างไกลสัส
เว้ยคือ
เฮียเออกูขอโทษด้วยว่าเพื่อนกูขอโทษด้วยว่า
ม้ากูไหมไอ้เหี้ย ม้าตัวเดียวมันก็ม้ากูไหม
เฮียแต่อา กูกูกูเนี่ยกูไม้มึงฆ่าเลยเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยม้าตัวเดียวเนี่ยไอ้เฮียแบบแค่ม้าตัวเดียวจุ้มมันแค่ม้าตัวเดียวอะ
ช่างแม่งฟิล์มช่างแม่งช่างแม่งลบกูลบเกมกูบอกเลยไอ้เหี้ยถ้ามึงทำตัวอย่างเงี้ย
มึง โจ้ไม่เอามึง มึงอย่าทำแบบนี้
เออกูลบ กูลบเกมกูลบเกมมึงมึงไม่ต้องฟิล์ม
ที่โจ้มันไม่ได้บอกว่า
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้อง
ก็มึง
มึงทำเรื่องอะไอ้ฟิล์มมึงไปก่อเรื่องอ่ะอีกแล้ว
ไอ้ กูไม่ได้ตั้งใจว่าไอ้เหี้ยก็กูบอกก็เลยบอกว่าเออโจ้กู แค่นี้หน่อยนะเออแบบกูลองหน่อยนะเอ้าเหี้ยมันก็ไปโดนม้าไอ้เหี้ยแบบ แค่นัดเดียวเองไอ้เหี้ยกูก็แค่อยากลองเฉยปืนกูทำมาวันนี้อยากลอง
หาม้าใหม่ให้ไอ้โจ้มันสีอะไรอ่ะ
มันเป็นม้าแบบเป็นม้าแบบขาวปนดำแบบแปลกๆอ่ะมันเป็นม้าหายากอะไรสักอย่างเลย มันบอกมันมันเห็นอยู่ตัวเดียวในเซิร์ฟอ่ะกูก็ไม่รู้ไงเหี้ยกูก็เผลอแบบไปกดลั่นไงมันก็เรียบร้อยเลย กูก็เลยเออกูขอโทษได้ไหมว่าไงมันก็บอกไม่ได้เหี้ยมันก็งอนมันก็ออกไปเลยเหี้ย
เออ
เฮ้ยใจเย็น
เออ ใจเย็นเพื่อน
ไม่ได้ปะวะมึงมึงมันหลายทีแล้วไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวกูหาม้าให้
ไม่ไม่คำพูดกูมันไม่สำคัญเลยหรอวะมันเสียความรู้สึกมึงมึงเข้าใจปะแบบ
เออเออถ้าสมมติว่า
สมมุติเหมือนเหมือนกูพูดมาอย่างเงี้ยแล้วมึงแบบ เหมือนมึงแกะขี้มูกแล้วมาป้ายกูอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันไม่ได้ปะวะ มันไม่ได้ไอ้เหี้ยคือของของของกูแล้วมึงมาทำอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยนั่นจริงก็ออกไปดิ
承太郎。ディオ。
มึงควยอะไรมึงควยอะไร
มึงมึงอะเป็นควยอะไรฮะไอ้สัตว์แต่แค่ม้าตัวเดียว
เจอกูหน่อยไหมเจอกูหน่อยไหมเจอกูหน่อยไหมไอ้เหี้ยตัวเดียวของกูไหม เจอกูหน่อยไหม
แหมมึงไอ้เหี้ยมึง
มาดิมาดิมาดิไอ้เหี้ยมึงไม่ต้อง
มึงก็พูดได้แหละมึงอยู่ต่างจังหวัดอะไอ้เหี้ย
มึงไม่เออได้กูไปหาเดี๋ยวนี้แหละไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แค่ม้าตัวเดียวมึงมึง
เงินตังเก็บตังเก็บกูมีกูจะไปหาถึงบ้านเลยเหี้ย
ฮะมึงแค่ม้าตัวเดียวมึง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 ถึงก็แบบไม่ไม่อยากเล่นกับกูมึงคือมันยังไงเหี้ยแบบ มันแค่กูผิดพลาดรอบสองมันก็ให้ไปกูไม่ได้เหี้ยอย่างเงี้ย
เออดิรอบแรกคืออะไรฆ่ากูเล่นๆนี่หรอฆ่าเล่นๆ
เอาพูดกูบอกแล้วไงว่ากูไม่ได้ตั้งใจไงตอนนั้นแบบมันมันโดนมันโดนลาวากูตั้งใจที่ไหน
เอามันใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วรอบสองเนี่ย มึงยิงสองครั้งเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ตัวนี้กูห่วงมากกูบอกกูห่วงสองเลยนะสองเลยนะ
เออ ไอ้เหี้ย ปืนมันลั่นมึงเข้าใจไหมปืนมันลั่นเออ
อ๋อ อ๋อนัดนัดสองนี่ลั่นด้วยไอ้เหี้ย กูห่วงนัดสองนี่ลั่น ลั่นใช่ไหมนัดสองลั่นใช่ไหม กูห่วง
ไอ้เหี้ยกูอยากรู้ไงว่ามันแรงแค่ไหนแค่นั้นเองกูก็แค่แบบยิงสัวๆมันก็ไปโดนม้ามึงปะวะ
อ๋อยิงตัวๆไอ้เหี้ยแต่ม้ากูไง
แล้วมึงมึงจะให้กูทำไงวะไอ้เหี้ยมึงมึงจะให้กูทำไงฮะฮะฮะ
ผูกคอตายมึงผูกคอตายไปเลยมึงผูกคอตายไปเลยตายห่าไปเลย
สัตว์มึงก็เลยบอกกูตายเลยไอ้เหี้ยเหี้ย
เดี๋ยวเฮียฟิล์มมัน
ควยเลยก่อน
แม่งกู
ไอ้ฟิล์ม
จะ
ควยเลยก่อนมาดิมาดิ
ไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มมันไม่กล้าพูดไม่กล้าพูดอย่าไปขู่มัน
เชี่ยน้ำลายไว้สัตว์
ไอ้เหี้ย กูไม่อยากพูดเลยเยอะเลยเหี้ยมึงมึงมันหลายรอบแล้วมึงหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมึงด่าใครมึงด่าใคร
ช่างแม่ง
โอเค
วอหนึ่งเรื่องวอสอง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เป็นไงเป็นไงผม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ทางนี้แสบอยู่เหมือนกันทางนี้แสบอยู่เหมือนกันกูไอเติ้ลไอเติ้ลมึงดูอยู่ใช่ไหม
เออดูดู
ใส่ไฟต่อ <laughs> ใส่ไฟต่อ ไอ้เหี้ย กูละอืม ต้นหูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านพวกมึงเล่นด้วยกันก็เป็นแบบนี้อ่ะไอ้เหี้ยอันนี้คือคืออะไรวะไอ้ตาพิมพ์ว่าอะไรวะ
ต้นหูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน
ไม่รู้อะ อ๋อก็คือถ้าปลูกใกล้บ้านรากมันจะทะลุบ้านไงมันจะดันบ้าน เกี่ยวเหี้ยอะไร
แล้วมัน มันเกี่ยวเหี้ยอะไรกันเนี่ย
อ่าตอนนี้เพชรเมื่อกี้เพชรโทรมาหากูด้วยฟิล์มฟิล์มมึงไปโพสต์ลอยๆฟิล์มมึงไปโพสต์ลอยๆดิ
เหี้ยเอาปะล่ะมึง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 พูดเลยมึงเอาเรื่องไงเรื่องม้ามึงเอาไง
มึงมึงหยุดเรื่องม้าดิกูว่ากูจะไม่พูด
ไอ้เหี้ยแต่ คือม้าไอ้เหี้ยแค่ม้าตัวเดียวมึงมึงโกรธกูไอ้เหี้ย
กูม้ากูไหมตัวเดียวก็ม้ากูไหม
ไอ้สัตว์ก็ตัวเดียวอ่ะแต่แบบคือกูก็บอกว่าเดี๋ยวไปหาใหม่ให้ปะ
มันไม่เหมือนกันปะวะ เหมือนความรู้สึกกูกูโดนเหยียบนี่เหรอเหยียบทิ้งเลยเหรองี้ใช่ไหม ไม่สนเหี้ยอะไรเลยใช่ไหม ใช่ไหม มึงตอบกูดิใช่ไหม
มันก็แค่ม้าตัวเดียวมันคือเกมโจ้มันคือเกมไอ้เหี้ย
ถึงมันจะเป็นแค่เกมไม่ได้มองของกูไหมมึงมึงพูดกูดิสมมติสมมติกูเดิน โอ้ยแค่พ่อมึงไอ้เหี้ยไม่เป็นไรหาใหม่ดีกว่าใช่ไหมใช่ไหมไม่ได้ใช่ไหม
เอาเหี้ยอะไรสัตว์
เหมือนกันเลยอารมณ์เหมือนกันเลยใช่ไหม
ไม่เหมือนไอ้สัตว์คือกูบอกว่าอะไรเดี๋ยวกูไปหาใหม่ให้แต่พ่อกูหาใหม่ได้ไหม
เออเดี๋ยวกูหาเดี๋ยวกูหาพ่อมาใหม่ให้ไอ้เหี้ยพ่อกูถามใหม่เดี๋ยวกูหาให้
เรื่องพ่อกูหาใหม่ได้ไหม ใช่ไหม
เออใช่ไหมล่ะอารมณ์เหมือนกันเลยมึงยังบอกว่ามึงหาไม่ได้แล้วแล้วกูอะ กูหาใหม่เหรอเจ้าไปเอามาใหม่เลยได้ไหมไม่ได้มึง
มึงจองไงมึงว่ามาเลยมึงจองไงกูมึงว่ามาเลยมึงจะต่อยกูใช่ปะล่ะไม่จริงก็มาเลย กูไม่กลัวหรอก
กูไปแน่กูไปแน่ไอ้เหี้ยกูไปแน่
สาธุไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะไม่ต้องพูดแล้วกูคุยไอ้เหี้ย
เนี่ยนะไอ้เหี้ยเมื่อวานมึงก็มาคนหนึ่งก็ปวดหัวไอ้สัตว์
เออกูมาเพื่อฆ่ามึงอ่ะเพื่อฆ่ามึงอ่ะ ว่าคุ้มนะ
มึงมาดิกูฆ่ามึงได้ไงกูก็ฆ่ามึงได้
เอาดิเอาดิเอาดิไม่ต้องน้ำลายนะอย่าเอาดิ
เอาเรื่องว่ะแต่ละคนแม่งอย่างจ้าบเลยไอดอลเลย
มึงไม่ต้องพูดปากมึงไม่ต้องพูดไอ้ดิวไม่ต้องเสือกไอ้เหี้ยเงียบๆไปไอ้ควาย คุยกันอยู่ดูเวลาด้วยไอ้เหี้ย
แม่ บอกเลยกูไม่กลัวหรอกมาเลย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
มึงไม่ต้องเลยไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
อะไรตามึงพูดมามีอะไรมึงพูดมา
ไม่ไม่ไอ้เหี้ยใจเย็นคุยกันดีๆก่อน
มึงเหนื่อยไหม มึงเหนื่อยไหม กูเหนื่อยโอเค
กูไม่ยอม กูไม่ยอม กูให้มึงชนะ
อ้าวแล้วมึงไม่ยอมหาพ่อมึงเหรอ
โอเคเฉลยมาจบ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 
ไอ้สัส ไอ้โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้โหพวกมึง
กูว่าแปลกๆไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอามันดิเอาเคลลี่โอ้โห
มันเพิ่งรู้
เฮ้ย อย่างวะแบบต้องแกล้งอะไรทุกอย่างเลย
เฮียเพิ่งรู้
ดูแบบ acting acting อย่างเยอะอ่ะ ดูออกเลยว่า acting อย่างเยอะอ่ะเออ
ไอ้เหี้ยกูใจหายแล้วเนี่ย
ไปเนาะใช่ไหม
เรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
เมื่อวานเมื่อวานเป็นไงบ้างแม่ขอโทษนะโอขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวกูขอกูขอ